สวัสดีครับ ผมยศจันทนาเสวีครับ วันนี้ผมมาชวนปลดหนี้ฮะ เมื่อก่อนตอนในอดีตประมาณ 4 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเริ่มต้นทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่ง ผมเป็นหนี้อยู่ 4 ล้านกว่าบาท เป็นหนี้มานานมากแล้ว แล้วก็ปลดมันไม่ได้ครับ แต่ว่า บังเอิญว่าได้มีโอกาสดีๆ วิ่งเข้ามาชนเรา เป็นบริษัทเครือข่ายอยู่บริษัทหนึ่งครับ หลายๆคนกังวลใช่ไหมว่าบริษัทเครือข่ายมัน work ไม่ work มันหลอกลวงกันหรือเปล่า ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ ฟังแล้วก็ค่อยๆไปกับผมนะฮะไม่แน่ ถ้าเกิดว่าพี่เปิดใจแล้วได้ฟังคลิปนี้จนจบเนี่ย พี่อาจจะปลดหนี้ได้เหมือนที่ผมปลดได้ก็เป็นได้นะฮะ ส่วนตัวผมเองครับใช้เวลา 1 ปีในการทำธุรกิจเนี้ยแล้วก็ปลดหนี้ 4 ล้านได้ครับ ปัจจุบันก็รายได้เฉลี่ยประมาณเดือนละล้านกว่าบาท ครับ ผมเข้าใจครับว่าหน้าตาไม่เหมือนฮะแต่ก็ อดทนฟังหน่อยละกันได้จริงนะครับ ปีที่ผ่านมาเสียภาษีไปล้านกว่าบาท เฉพาะภาษีนะครับ ธุรกิจนี้ชื่อว่า อินดีม เป็นบริษัทของคนไทยครับ เป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายของคนไทย จดสคบถูกต้องตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว เนื้อหาที่น่าสนใจจริงๆ จะอยู่ที่ผู้บริหารครับผม คือผู้บริหารของบริษัทนี้คือคุณก้องครับ อัครรัตน์นิติพล หลายๆ คนอาจจะบอกว่า เอ้ย ก้องอัครรัตน์ไหนไม่รู้จักนะฮะ ช่อง Workpoint ช่อง 23 รายการอายุน้อยร้อยล้าน เริ่มคุ้นยัง พิธีกรหลักท่านนั้นแหละครับ เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน เป็นเจ้าของบริษัทผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทอินดีมที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ด้วยครับ โดยที่เนื้อหาของธุรกิจอินดีมเนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อครับที่ทำให้ผมตัดสินใจทำแล้วก็ปลดหนี้ได้แล้วก็ไม่กลับไปเป็นหนี้อีก รายได้ที่เขาให้เราเนี่ยมันมากครับ มันมากพอที่จะปลดหนี้ได้ แล้วก็ให้เร็วพอที่จะปลดหนี้ได้ คือบางครั้งเนี่ยเรามีรายได้ที่ได้มากนะ แต่มาช้าเกินไปเราก็เป็นหนี้จริงป่ะ บางครั้งเรามีรายได้ที่ ได้เร็ว แต่ก็ไม่มากพอที่จะปลดหนี้ อินดีมให้ได้ทั้ง2ข้อครับ ทั้งมากและเร็วพอ ที่สำคัญคือข้อที่3ครับ ได้มากได้เร็วแล้วก็ต้องไม่กลับไปเป็นหนี้อีก อินดีมให้รายได้ข้อที่3นานพอครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆในยุคปัจจุบัน ผมรู้ครับ ข้าวของทุกอย่างแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น การใช้ชีวิตไม่ได้ราบรื่นแบบสมัยก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคง หรือไม่มั่นคงก็ตาม อีกสักครั้งนะฮะที่จะหารายได้เสริมแบบที่ทำให้เราปลดหนี้ได้แล้วก็ไม่กลับไปเป็นหนี้อีกครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังหมดเลย เงินมันมาทางไหน พี่ต้องทำอะไร แล้วพี่จะได้อะไร ง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าพี่เริ่มต้นได้แบบพวกเราสมาชิกกว่า 200,000 คนจะคอยช่วยเหลือพี่ให้อยู่ในทิศทางเดียวกัน ครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่แผนการตลาดกันแล้วกันเนาะ ครับผมในส่วนของระบบแผนการตลาดนะฮะจริงๆเนี่ยผมอยากจะมีเขียนให้ดูเลยนะแต่ที่นี่มันง่ายเกินไปมันง่ายถึงขนาดที่ไม่ต้องเขียนฮะพี่ฟังให้ผมดีๆฟังผมให้ดีๆแล้วก็เอากระดาษปากกาเขียนของตัวเองก็ได้ที่นี่จะมีสูตรสำเร็จครับเขาบอกว่าธุรกิจไหนเนี่ยที่มีสูตรสำเร็จให้ทำตามนั้นไม่ต้องไปคิดเองจริงไหม ทำตามสูตรสำเร็จนี้ครับสูตรนี้เรียกว่าสูตร1 2 3ง่ายไหมโคตรง่ายกำปั้นทุบดินอย่างนี้เลยถ้าพี่ทำ1 2 3สำเร็จพี่หมดหนี้ได้แน่นอนครับสูตรข้อที่1คือเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างการเริ่มต้นในธุรกิจอินดีมนะครับคือตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้บริโภคของบริษัทนี้แน่นอนฮะพี่จะมาเอาสตังค์กลับไปปลดหนี้พี่จะไปซื้อของเซเว่นไม่ได้พี่ต้องมาซื้อของที่บริษัทนี้ในการเริ่มต้นเขาจะมีให้เลือกอยู่2ไซส์ครับไซส์ S กับไซส์ L ก็เหมือนไซส์ของเสื้อผ้าไซส์ S ก็จะตัวเล็กหน่อยถ้าเป็นไซส์ L ก็ตัวใหญ่หน่อยเกี่ยวข้องกับ เงินที่ต้องจ่ายออกไปกับรายได้ที่จะได้รับกลับมาครับถ้าเราเลือกเป็นไซส์ S เราจ่ายเงิน 3,000 กว่าบาทซื้อสินค้าเข้าบ้านนะฮะเราจะมีโอกาสรับรายได้สูงสุดตามแผนการตลาดที่ขออนุญาตไว้เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเลือกไซส์ L ก็มีสตังค์หน่อยนะฮะเลือกไซส์ L ซื้อสินค้าเข้าบ้านเยอะหน่อย 20,000 กว่าบาทครับเราสามารถจะสร้างรายได้สูงสุดที่ขออนุญาตไว้คือ 40,000 บาทต่อวัน ฟังดูเหมือนเวอร์ใช่ไหมแต่มีคนได้แล้วนะฮะมีคนได้แล้วจริงๆวันละ 40,000 บาทเดือนละ 1.2 ล้านนะครับก็เปิดมา4ปีมันก็มีหลักฐานความสำเร็จเยอะแยะมากมายอยู่ที่ตัวพี่เองครับผมไม่แนะนำว่าพี่จะต้องซื้อไซส์ไหนอยู่ที่เงินในกระเป๋าพี่กับอยู่ที่เงินที่พี่ต้องการจะได้รับ สามารถที่จะเริ่มไซส์ S ได้เงินมาระดับหนึ่งแล้วค่อยอัปเกรดตัวเองเป็นไซส์ L ก็ได้ นะครับแต่มันก็เสียตังค์2รอบไงฮะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นไซส์ L ตั้งแต่ต้นเลยก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ไซส์ S อีกครั้งหนึ่งไงก็ใหญ่ไปเลยทีเดียวก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่สตังค์ตัวเอง ถ้าเริ่มได้เสร็จเรียบร้อยถือว่าข้อ1สำเร็จแล้วฮะ ง่ายๆแค่นี้เลยสูตร1 2 3มี3ข้อพี่เสร็จไปแล้ว1ข้อเหลืออีกแค่2ข้อครับซึ่งเกี่ยวข้องกับรายได้ล้วนๆข้อที่2ฮะสูตรนี้บอกว่าให้ตัวเราเองทำการประชาสัมพันธ์ทำไมต้องประชาสัมพันธ์เพราะว่าธุรกิจอินดีมเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่จ้างดาราไม่ได้จ้างโทรทัศน์มาโฆษณาไม่ได้ขายของเอากำไรไปจ้างโฆษณาแต่เขาเอากำไรที่ขายของได้มามอบให้กับสมาชิกทุกคนครับที่เป็นผู้บริโภคของเขาและช่วยเขาทำโฆษณา นั่นแสดงว่าตอนนี้เหมือนกับอินดีมจ้างเราเป็นดาราใช่ไหมก็ออกแนวนั้นก็ได้นะฮะคิดแนวนั้นก็ได้ว่าอินดีมกำลังจ้างเราเป็นนักการตลาดเป็นนักประชาสัมพันธ์ แล้วต้องโฆษณาเยอะแค่ไหนถึงจะได้วันละ 40,000 บาท มันง่ายกว่าที่คิดครับ พี่จะประชาสัมพันธ์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นคนก็ได้อินดีมไม่ว่าเรื่องจำนวนสูงสุดแล้วแต่ตัวเองชอบใจเลยเป็นคนชอบคุยเป็นคนชอบพูดพูดไปฮะประชาสัมพันธ์ไปครับส่งคลิปไปครับโพสต์ Facebook ไปครับทางไหนก็ได้ครับที่ตัวเองชอบ แต่ขออย่าต่ำกว่า2คน เพราะมันเกี่ยวข้องกับระบบแผนการตลาดที่บริษัทขออนุญาตกับสคบไว้ นึกภาพตามผมนะตัวผมเองเริ่มเสร็จครับสมมุติผมเป็น S หรือ L ก็ว่ากันไปนะครับแล้วผมมีการประชาสัมพันธ์ครับสมมุติผมส่งคลิปเนี้ยคลิปแนะนำบริษัทเนี้ยให้กับคนที่รู้จักแล้วเขาดันชอบใจเห็นโอกาสเหมือนกันอยากปลดหนี้เหมือนกันเขามาครับเป็นนักประชาสัมพันธ์ซื้อสินค้าไซส์ S 1 คนซื้อสินค้าไซส์ S 1 คน2 คนไงอย่างที่บอกนึกภาพตามผมนะเป็นตัวเรามีซ้ายมีขวานะครับแบบนี้ฮะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเมื่อไหร่บริษัทอินดีมบอกว่าเราจะให้ผลประโยชน์คุณทันที400 บาท ถ้าเป็นไซส์ S นะครับซ้าย S ขวา S เงินเข้าเรา400 บาทถือเป็นค่าประชาสัมพันธ์บริษัทได้ขายของไหม บริษัทได้ขายของไป 2S เพราะฉะนั้น400 บาทนี้มีที่มาที่ไปครับกำไรจากการขายโอนเข้ามาที่เราแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็น L ล่ะซ้าย L ขวา L เราจะได้เท่ากับ 4,000 บาทครับ เพราะไซส์ L ซื้อของเยอะบริษัทได้ขายของเยอะกำไรเยอะส่งมอบคืนกลับให้ก็เยอะตามนั้น ถ้าเป็น S มาถ้าเป็น L มามันจะมีวิธีการคำนวณครับว่ามันจะได้ออกมาคิดแบบนี้เนี่ยเป็นรายวัน สิ้นสุด1วันมี S มี L เกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ตามจะคำนวณเป็นรายได้ของเราในวันนั้นทันที หน้าที่ของเราในข้อที่2คือการทำใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไงต้องทำกี่คนใช่2คนไงแสดงว่ามีแค่ S มีแค่ L หรือมี L L S S แล้วแต่เลยครับจบหน้าที่เราแล้วครับ ครับเมื่อกี้เราทำไปข้อที่1ข้อที่2เสร็จแล้วตอนนี้ข้อที่3ครับข้อสุดท้ายที่จะทำให้พี่เนี่ยไม่กลับไปเป็นหนี้อีกก็คือการตามครับตามอะไร ตามให้เขามาทำสูตรเดียวกันสูตรเดียวกันนั่นหมายถึงให้เขามาทำสูตรไหนฮะ1 2 3ตาม2คนที่เรามาประชาสัมพันธ์เอาไว้ให้เขาได้เริ่ม ใช่ไหมเริ่มยังเขาเริ่มแล้วใช่ไหมงั้นตามให้เขาทำเขาก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์คนละกี่คนฮะ2 2ถูกไหมโอเคแสดงว่าเขาได้สตังค์ไหมครับคนเนี้ยที่ประชาสัมพันธ์เสร็จได้ตังค์แล้วเหมือนตัวเองเลย2คนฝั่งด้านนี้นายคนนี้ได้ตังค์ไหมได้ฮะเหมือนตัวเองเลยแต่เราทำอะไรลงไป ไม่ได้ทำอะไร เราแค่ตามให้เขาทำแต่บริษัทมองแบบนี้ครับ เขา4คนนี้อยู่ในองค์กรของเราถ้าไม่มีเราเป็นจุดเริ่มต้นบริษัทก็ไม่ได้ขายของครั้งนี้ อย่ากระนั้นเลยเอาสตางค์ส่วนแบ่งไปซะ ตอนนี้เกิดขึ้นมาครับถ้าเป็น S หมดเลย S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  เรานับเป็นคู่แล้วกันเนาะนับเป็นคู่นะสมมุติว่าคู่หนึ่งคู่ 1S เนี่ยได้400 บาท4คนนี้เกิดมากี่คู่2คู่ฮะ2คู่แสดงว่าวันนี้เราได้รับเท่าไหร่800 บาทโดยที่เราทำหน้าที่เป็นนักประชาสัมพันธ์หรือนักตามนะตอนนี้ กลายเป็นนักตามนะฮะไม่ใช่ฝีมือเราแล้วนะ2คนนี้เขาทำเพื่อรายได้เขาแต่เราได้ด้วยเห็นไหมคราวนี้พอเราตามให้เขาทำเสร็จข้อสุดท้ายบอกแล้วว่าต้องตามให้เขามาตามด้วย เราก็ไปตามให้นายคนนี้เริ่มแล้วทำแล้วไปตามให้เขาแตกตัวออกมาได้ประชาสัมพันธ์สำเร็จอีก4คนฮะ ให้2คนนี้เริ่มทำตาม ทุกคนเริ่มทำตาม ทุกคนได้สตังค์เหมือนกันไหมเหมือนกัน แล้วอยู่ใต้องค์กรเราไหมก็อยู่ แล้วค่าจับคู่เราได้ไหมก็ได้ งั้นแสดงว่าเมื่อข้างล่างมันเริ่มขยายตัวออกไปเรื่อยๆเมื่อมีการประชาสัมพันธ์แค่2คน ออกไปเรื่อยๆเนื้องานเริ่มทำตามจะเริ่มส่งให้ตัวเราเองมีรายได้400 800 1,600 3,200 6,400อ้าวตายละ 6,400 เราเป็นไซส์ S ครับบริษัทบอกว่าจ่ายให้เราเท่าไหร่ 5,200 จำได้ไหมที่ตัวเองจดไว้เมื่อกี้ 5,200 แสดงว่าส่วนที่เกินมาบริษัทขออนุญาตไม่จ่ายครับ ให้เราสูงสุดได้เพียงแค่ตามไซส์ที่เราเลือกคือ 5,200 พี่มี2ทางเลือกครับรับ 5,200 ต่อไปเรื่อยๆทุกวันหรือจะเริ่มเก็บออมสตังค์ที่ได้มาอัปเกรดตัวเองเป็นไซส์ L เพื่อไปรองรับรายได้วันละ 40,000 บาทจากโครงสร้างตรงนี้ ครับนี่แหละเงินที่มากพอถ้ามันมาได้ไวพอมันคำนวณทุกวันนะ ใช้หนี้ได้ไหม พี่ก็เห็นว่าพี่ก็รู้ว่าพี่ใช้หนี้ได้ไหม แต่เช่นเดียวกันครับธุรกิจอินดีมผมบอกแล้วว่าเราจะไม่กลับไปเป็นหนี้อีก หลายๆคนกังวลว่าแล้วถ้าเกิดข้างล่างเขาขยายตัวเริ่มช้าล่ะมันจะเป็นยังไงมันจะมีโบนัสอีกข้อหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆเราเรียกโบนัสข้อนั้นว่าโบนัสซื้อซ้ำซึ่งโบนัสซื้อซ้ำเนี่ยเป็นโบนัสที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการขยายงาน การขยายงานอาจจะช้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทได้ขายของเมื่อนั้นแบ่งกำไรให้ด้วย หมายถึงการขายของให้คนเก่าฮะ พวกเราเป็นสมาชิกเดิมเนาะ ตอนนี้เนี่ยมีอาหารเสริมเราหมดเราซื้ออาหารเสริมเข้ามาครับเดือนนี้ทีมงานมีการซื้อของเข้ามาในเดือนนี้ครับบริษัทบอกง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเราซื้อประมาณ200คะแนนหรือเดือนละประมาณ1,000 กว่าบาท โอ้พี่ครับพี่มีรายได้จากอินดีมวันละ 5,200 บริษัทให้พี่ซื้อเดือนละ1,000 กว่าบาท ถามจริงพี่จะไม่สนับสนุนเขาหน่อยเหรอครับเขาให้รายได้พี่เดือนละเท่านี้โดยที่เขาขอให้พี่ช่วยอุดหนุนเขาเดือนละ1,000 กว่าบาทอ่ะพี่ก็พร้อมซื้อจริงไหมเราอยากให้ธุรกิจนี้อยู่ไปนานๆครับทุกคนคิดแบบเดียวกันครับฉันพร้อมสนับสนุนบริษัทนี้ ตัวเราซื้อไป 1,000 คนใต้องค์กรซื้อไป 1,000 คนละ 1,000 1,000 1,000 ฟังดีๆนะใต้องค์กรมีกี่คนก็ตาม เราซื้อ 1,000 ใต้องค์กรซื้อ 1,000 บริษัทจะมอบให้เราคนละ20 บาท นั่นแน่ดูถูกเงินเล็กนะครับอย่าดูถูกเงินเล็กนะฮะเพราะจำนวนคนใต้องค์กรมันไม่เล็กครับ วันนี้พี่เริ่มจาก2 2ชั้นต่อไปกลายเป็น4 4เป็น8เป็น16 3 2 64บริษัทบอกว่าจ่ายแบบนี้ลึกทั้งหมด20ชั้น ผมเคยคำนวณมาเล่นๆคำนวณแบบคนฝันเฟื่องเลยนะคำนวณมาเล่นๆจาก2 4 8 16 3 2 6 4 128เนี่ยครบ20ชั้นผมจะมีองค์กรอยู่ข้างใต้ทั้งหมดประมาณ2ล้านคน มันเวอร์2ล้านคน ผมเคยคำนวณมาเล่นๆครับ มันมีอยู่2ล้านคนแต่มันเยอะเกินไปผมรู้มันฟังดูเวอร์ใช่ไหมจากตัวเราลงไป2ล้านคนใช้เวลาเท่าไหร่วะ สำคัญนะบริษัทไม่ได้สนใจเรื่องเวลา ปีนี้ปีหน้าปีถัดไปอีก5ปีอีก10ปีอีก20ปี ขอให้ขยายลงไปข้างล่างเถอะกี่คนนับให้หมดใน20ชั้นเนี่ยครับ อ่ะลองคิดกันในความเป็นจริงแล้วกันนะฮะ สมมุติเรามีไม่ถึงหรอก2ล้านคนเราทำธุรกิจเนี้ยเต็มที่ละประสบความสำเร็จสัก 1% แล้วกัน ช่วยผมคิดนะ 1% ของ2ล้านคนเท่ากับกี่คนหว่าในองค์กร ก็ 20,000 ป่ะ 20,000 ถ้า 10% มัน 200,000 ใช่ไหมถ้า 100% มัน2ล้านใช่ไหมงั้นแสดงว่า 1% คือ 20,000 คนนะ ถ้าพี่มีรายได้คนละ20บาทจากคน 20,000 คน แสดงว่าเดือนนี้พี่จะมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาจากโบนัสซื้อซ้ำอีก 40,000 บาท ไปกดเครื่องคิดเลขเอาครับที่ผมพูดได้ขนาดนี้ว่าผมท่องมาฮะพี่ไปกดเครื่องคิดเลขเอาเลยว่าจริงไหม 20,000 คูณคนละ20ใช่ 40,000 ไหม ยังไม่นับรวมกับรายได้ของโบนัสข้อแรกเมื่อกี้นะที่ได้เป็นรายวันโบนัสข้อนี้ครับจะคำนวณให้1เดือนครั้งหนึ่งและโอนเข้าธนาคารให้ในวันศุกร์ของศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปครับแค่นี้แหละโบนัสข้อแรกได้เยอะโบนัสข้อแรกจ่ายเร็วโบนัสข้อที่2ให้นาน นั่นหมายความว่าพี่ไม่มีโอกาสกลับไปเป็นหนี้ด้วยซ้ำไป ในอินดีมมีข้อมูลให้พี่ๆได้ศึกษาอีกเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดเพียงแค่2ข้อนี้พี่ก็มองเห็นโอกาสหมดหนี้เหมือนที่ผมมองเห็น ผมเรียนเชิญครับมาร่วมทีมกัน ทีมเราจะเป็นทีม คนมีหนี้ที่จะปลดหนี้ด้วยธุรกิจอินดีม ลองนึกภาพดูนะฮะ วันนี้ไม่ต้องมีเงินเยอะหรอกครับ วันนี้ถ้าเกิดชีวิตเป็นของพี่เองชีวิตของพี่ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายหนี้สินให้กับใครชีวิตของพี่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยชีวิตของบ้านที่พี่อยู่ไม่ต้อง30ปีถึงจะหมดรถที่พี่ขับไม่ต้อง7ปีถึงจะจ่ายหมด แต่ทุกอย่างที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นเงินสดหมดเลย แล้วก็ยังมีเงินใหม่ๆเข้ามาในทุกอาทิตย์ในทุกเดือน ครอบครัวจะมีความสุขขนาดไหนครับ ขอจากกันด้วยคำคมแล้วกันนะฮะที่เราเคยได้ยินใน Facebook กันเยอะแยะมากมายนะครับว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้เกิดขึ้นมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยไม่ผิดหรอกครับ แต่ให้พวกเราเนี่ยสร้างครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยฝีมือเราเองกันดีกว่า ครับผมยศจันทรเสวีพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ